ตกครับพี่น้อง สับพฤหัสนะครับผม แต่บ้านนี่ไป ใส่บวง ดักหนูกัน คือสิบริพยายามนะครับคือสิน้ำท่วมให้หน้าแหละครับ มองดักไว้นะครับ ตอนนี้กำลังสิไป เบิ่งลอบครับใส่ลอบไว้หมู่บ้านนี่ครับผม ดุนไปยามน้ำกันครับยามลอบครับมือนะครับ นี่แหละครับฝนกระตกคือเก่าครับ ตกแต่เมื่อวานมันหยุดแล้วครับฝน ตกแต่ช่วงค่ำนะครับช่วง5 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกครับเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนครับ ตกเบาสลับแห้งนะครับ สายยางเมื่อวานนี่พ่อใหญ่เพิ่นสูบน้ำใส่เขานะครับ เขาเพิ่นว่าเขาเพิ่นสิตายนะครับเพิ่นแห้งครับเขาแห้งครับ เลยสูบใส่ครับ นี่นะครับเป็นบวกที่ผมใส่ ดักลอบไว้นี่แหละครับ เพราะว่าน้ำมันลงนะครับ น้ำมัน เขินกันจักหน่อยครับผม ผมก็เลยเอาลอบไปใส่ไว้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผม ฝนตกครับ ตรงไฮ่ตรงหน้าครับผม พาชมบรรยากาศตอนเช้าครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วครับก็ยังมืดอยู่ครับท้องฟ้ามืดครึ้มคือเก่าครับผม อาจจะตกเบิดมือครับมือนี้ นี่นะครับบวกที่ ผมว่านะครับผมใส่ไว้พุ่นนะครับ ที่พ่อใหญ่เพิ่นมาสูบน้ำใส่เขานะครับเมื่อวานเนี่ยน้ำมันลงเนี่ยจักหน่อยครับ ตอนเมื่อคืนฝนตกครับน้ำขึ้นอีก หลายเติบครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมกังลมมานะครับกังคมมาครับ ฝนตกครับผม เบื้องน้ำครับ ฝนตกครับ พยายามลอบกันครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มอุบลในเด้อครับ บ่ได้ไปยามบ่วงหรอกครับมื้อนี้ จังใดก็ หนูบ่ออกก็แล้วครับฝนตกเบิดคืนครับ อันนี้ของพ่อใหญ่เพิ่นใส่ไว้ครับ เพิ่นใส่ไว้ตาหลายมื้อแล้วล่ะครับ ผมอยู่พุ่นครับข้างใน ดุนยามน้ำกันครับว่าจะมีตัวอะไรหรือเปล่านะครับอยู่ข้างใน จากขี้ไร่ก็บ่มีบ่ปูเนาะ ผมว่า นี่แหละครับ ดุนยามน้ำกันครับผม นี่ครับ หูครับปลาเข็ง ปลากระดีครับ ได้อยู่ครับบ่หลายครับ ใส่ไว้อันเดียวนี่แหละครับลอบครับ ลอบใส่ไว้อันเดียวนะครับ ลองหันใส่ทางใหม่เบิ่งครับ ปกติผมหันหน้าทางพุ้นนะครับ บาดนี้หันหน้ามาทางพี้นะครับ เปลี่ยนทางครับ ฝนก็ตกครับพี่น้อง ฝนก็ตกครับ นี่นะครับ ผลงานครับ ปูกำลังมันครับช่วงนี้ครับ ฝนก็เริ่มแฮงขึ้นเรื่อยแล้วครับ ใส่ไว้อันเดียวครับผม พอได้ลุ้นยามตอนเช้านะครับ อันนี้ของพ่อใหญ่เพิ่นใส่ไว้ครับ เพิ่นมายามอยู่ เพิ่นใส่ไว้หลายหลังอยู่ครับ เพิ่นใส่ไว้แต่หลายมื้อแล้วนะครับ เพิ่นก็มายามคู่มื้อแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มอุบลแหน่เด้อครับ คลิปนี้ก็คือจะฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ฝนตกครับ เดินทางกลับบ้านครับ ปลอดภัยทุกคนจากอันตรายทั้งปวงนะครับผม ขับขี่ก็ให้ปลอดภัยครับผม ค้าขายร่ำรวยครับผม มีโชคมีลาภทุกคนครับผม เช้านี้ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ